เขามีความสุขเวลาเขาลงไปช่วยประชาชนในพื้นที่เขามีโปรเจกต์ของเขาเองในการทำช่วยประชาชนในพื้นที่นะคะเช่นเรื่องทำเรื่องผ้าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรื่อง เอาผ้าชาวบ้านมาแปรรูปนะคะ ก็คงต้องถามเขาเราไม่ใช่มรดกนะคะ
อืมอ่ะ
ค่ะ
ถามได้เลยไหมคะ
ได้ค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็สำหรับเรื่องที่พี่แอมถามเรื่องเล่นการเมืองนะคะคือ ที่ทำงานการเมืองอะค่ะ
ค่ะ
ก็อย่างที่คุณแม่ได้พูดไปเมื่อกี้คือบ้านเราไม่ได้มีแนวคิดว่าถ้าสมมติ ผู้ใหญ่ในบ้านหรือว่าคุณแม่ได้ทำงานการเมืองมาก่อนมันจะเป็นมรดกที่ตกมาถึงเราแต่ว่าถามว่าตัวเองมีความสนใจทางด้านการเมืองไหมมีอยู่แล้วค่ะเพราะว่าตั้งแต่เด็กจนโตก็มีโอกาสได้ลงพื้นที่กับคุณแม่มาตลอดชีวิตเรียกได้ว่าแบบโตในรถเลยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเราเห็นสภาพบ้านเมืองที่รู้สึกว่าถ้าเรามีกำลังเรามีความสามารถมี ความรู้มากพอที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศชาติอะค่ะก็อยากจะอาสาทำงานการเมืองค่ะก็ต้องดูวาระแล้วก็โอกาสว่าจะเหมาะสมตอนไหนแต่ถ้าถามถึงการเลือกตั้งที่จะถึงเนี้ยค่ะก็ตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นที่จะมาช่วยพรรคไทยสร้างไทยเพราะว่า นอกจากจะเห็นถึงความตั้งใจของคุณแม่ที่ทำงานการเมืองมากว่า30ปีแล้วค่ะเห็นความตั้งใจของทีมงานทุกท่านเห็นสมาชิกทุกท่านที่มุ่งมั่นจริงๆแล้วก็มีความจริงใจจริงๆในการแก้ไขปัญหาบ้านเมือง การประชุมทุกครั้งเข้มข้นทุกครั้งเรารู้สึกได้ถึง energy ของทุกคนว่าเขาอยากทำเพื่อประเทศชาติจริงๆก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเป็นส่วนเล็กๆในการผลักดันองค์กรพรรคไทยสร้างไทยที่จะช่วยทำให้ประเทศชาติดีขึ้นค่ะ
ค่ะก็จะลงสนามไอ การเลือกตั้งครั้งนี้เลย
เดี๋ยวรอดูแล้วกันค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ